สวัสดีครับ สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเสนอข่าว กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพล ชุดจิตอาสาภัยพิบัติจำนวน 5 นาย ดำเนินการช่วยเหลือด้านบรรเทาสาธารณภัย โดยมอบของ อาทิ น้ำดื่มจำนวน 300 ขวด น้ำผลไม้ผสมวิตามินซีจำนวน 10 ลัง และน้ำแร่ BK จำนวน 5 ลัง ให้แก่ประชาชนในพื้นที่บ้านซีเซะ หมู่ที่ 5 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม ในห้วงวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลือแล้วกว่า 20 ครัวเรือน จากสถานการณ์ปัจจุบันพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองลดลงอยู่ที่สภาวะปกติแล้ว ทั้งนี้หน่วยได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชน พร้อมทั้งตรวจความพร้อมของยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในงานบรรเทาสาธารณภัยของหน่วย เพื่อออกช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดอุทกภัยได้อย่างทันท่วงที ณ บ้านสีเซะ หมู่ที่ 5 ตำบลบาโระ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา จบข่าว อับดุลการี หะสนิ อ่าน